สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคนครนายก แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ชื่อนางสาวสศิพรภูมิทีดีค่ะ
ค่ะแล้วก็นางสาวพิมนภาพรศรีตปัญญานะคะ
นางสาว warunee masagun ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมา เที่ยวชมเมืองโบราณดงละคร
ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ
ชื่อเมืองเดิมชื่อว่าเมืองลับแลค่ะ แต่ปัจจุบันชื่อเมืองโบราณดงละครค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไป กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่นะคะ ค่ะ และเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมเมืองด้านในนะคะ บรรจุในหลุมเก็บอิฐ
ซึ่งขุดได้จากสวนของนายประสิทธิ์ศรีประดับนะคะ
และสถานที่นี้นะคะคือที่ที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เมื่อ ตั้งใจอธิษฐานแล้วโยนเหรียญลงไปให้ลงกลางหลุมได้จะได้ในสิ่งที่อธิษฐานไว้ค่ะ ค่ะและสถานที่ด้านหลังของเรานะคะ คือสถานที่ที่ อะไร
ที่เขาไว้ใช้ในการละเล่นของเวลากลับมาจากฉลองจากการโจมตีของข้าศึกนะคะ หรือว่าใช้
ในการแสดงมโหรีต่างๆ ซึ่ง ชาวบ้านในละแวกนี้ได้ยินเสียงการเล่นมโหรีหรือแสดงละคร ออกมาจากในสถานที่นี้นะคะ
ช่วยได้เยอะ
ต้องไปตัดอีกเยอะเลย ตอนผ้ากระจึกกระจึก
ต่อไปเสร็จงานแล้ว
ค่ะและนี่นะคะคือสระน้ำด้านทิศเหนือ สระน้ำลักษณะนี้จะมีอยู่ทางเข้าประตูเมืองทั้งสี่ทิศนะคะ
สันนิษฐานว่าในอดีตใช้เป็นที่ชำระล้างร่างกายให้สะอาดก่อนที่จะเข้าไปในเมือง
ซึ่งเป็นสถานที่ที่สำคัญและใช้เป็นประการป้องกันการโจมตี โดยข้าศึกจะเอาท่อนซุงโล่รัดพุ่งชนประตูเมืองค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูสระน้ำด้านล่างนะคะ
นี่พูดถลายลงไปใครจะรักคุณ เอาอยู่
แนะนำ
ค่ะและนี่นะคะก็คือสระน้ำด้านทิศเหนือนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีน้ำค่ะ ค่ะและที่นี่นะคะคือศาลเจ้าแม่สุนันทานะคะ ซึ่งด้านหลังเราก็จะเป็นบ่อน้ำทิพย์นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกราบไหว้นะคะ แล้วก็ไปตักน้ำทิพย์กันค่ะ
นี่ค่ะโอ้ยถ่ายใกล้ขนาดนี้เลยจะเป็นจุดเสียน ถูกอยู่ตรง ด้านหลังเราของเรานะคะ คือบ่อน้ำทิพย์ที่ชาวบ้านใช้ตักมาเพื่อล้างหน้า ค่ะและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะคะ คือต้นมะม่วงสองขาค่ะ
ชาวบ้านที่นี่เรียกว่าต้นมะม่วงสองพี่น้องค่ะ
เอาคือเอาลูก
ไอ้นั่นมันมากลางคืนนักข่าวมาก็มาสัมภาษณ์กันเลย ได้
ไปแล้วรอบหนึ่งยายอันนี้รอบที่สอง รอบนี้สองรอบนะ
ดึงข้างหน้าก็ไม่ออกดึงข้างหลังก็ไม่ออก
นี่พวงมาลัยเจ็ดสีเจ็ดศอก
อีกรอบนึง
ยอดมันยาย ยอดเลย
ยอดก็แม่ จะแย่แล้วไงหายไหม
แต่อันนู้นน่ะรอดไม่ได้หรอกขายังเข้าไม่
ได้สามรอบไอ้ตั้งแต่สามรอบไปต้องจะมารอด
อันนั้นต้องเอาลูกน้อย ส่วนนี้นะคะคือสถานที่สุดท้ายค่ะศาลเจ้าพ่อสี่ประตูเมือง ตั้งอยู่ตรงทางเข้าออกนะคะ ผู้คนที่ผ่านไปมาก็จะมากราบไหว้กัน เพื่อให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้กันนะคะ
เธอจำได้ไหม ว่ามีอะไรที่เราคุ้นเคยอยู่ทุกวัน และจำได้ไหม เรื่องธรรมดาที่เผลอนึกว่าไม่สำคัญ ยังจำได้ไหมที่ยิ้มได้กว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกๆวัน ยังจำได้ไหมเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกัน เธอจำได้ไหม อะไรที่ทำให้อารมณ์ดีได้ทั้งวัน และจำได้ไหม ว่าเราต่างคนก็ชอบอะไรคล้ายๆกัน ยังจำได้ไหมที่ยิ้มได้กว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกๆวัน จำได้หรือเปล่าเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกัน ฉันจะไม่ลืม ว่ามีความสุขแค่ไหนที่มีเธอทุกวัน จำได้ไหม ได้ไหม ว่ามีอะไรที่เราคุ้นเคยอยู่ทุกวัน และจำได้ไหม เรื่องธรรมดาที่เผลอนึกว่าไม่สำคัญ ยังจำได้ไหมที่ยิ้มได้กว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกๆวัน ยังจำได้ไหมเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกัน เธอจำได้ไหม อะไรที่ทำให้อารมณ์ดีได้ทั้งวัน และจำได้ไหม ว่าเราต่างคนก็ชอบอะไรคล้ายๆกัน ยังจำได้ไหมที่ยิ้มได้กว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกๆวัน จำได้หรือเปล่าเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกัน ฉันจะไม่ลืม ว่ามีความสุขแค่ไหนที่มีเธอทุกวัน จำได้ไหม